เป็นไรไหม
แผลถลอก
แผลถลอกเกิดจากการสะดุดล้ม จนทำให้หัวเข่าเนี่ยขูดกับพื้นสนามจนเกิดแผลถลอกนะครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ใช้น้ำสะอาดล้างบริเวณแผล ใช้ผ้าสะอาดซับบริเวณแผลให้แห้ง ใช้สำลีชุบเบตาดีน ทาบนบาดแผล แล้วปล่อยทิ้งให้แห้งไม่ต้องปิดแผล
เป็นไรไหมอ่ะ ปากแตก
หัวเลือดเลย
แผลปากแตกเกิดจากการถูกข้อศอกของผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม กระแทกอย่างรุนแรงจนทำให้เกิดปากแตกนะครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือ ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือ เช็ดด้วยผ้าก๊อซสะอาดบริเวณแผลแห้ง ไม่ควรใช้ยาสเตียรอยด์ชนิดใดๆ ทาที่แผล ถ้าเป็นแผลเล็กๆ ไม่มีการติดเชื้อนะครับ แผลก็อาจจะสมานเองได้นะครับ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ รองรองเท้าน่าจะกัด
ไหนดูดิแผลลึกเปล่า
แผลส้นเท้าพอง เกิดจากการเสียดสีของผิวหนังกับรองเท้าที่รัดแน่นเกินไป จนทำให้เกิดแผลพุพอง การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ห้ามดึงหนังออก ล้างแผลด้วยน้ำเกลือ ห้ามใช้แอลกอฮอล์ใส่ที่แผล หลังจากนั้นใส่ยาเบตาดีนบริเวณแผล และปิดแผลด้วยผ้าพันแผลชนิดไม่ติดแผล